จ้า สวัสดีจ้า นี่แหละจ้า งานวันเกิดไอ้ตัวเล็กจ้า
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเป่า
อธิษฐานค่ะ
สาวด้วย
เอาอีกเออบอกอีก
Happy
เออเอาอีกยังไม่ดับ
to you.
เก่ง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 ไอ้ตัวเล็ก
เดี๋ยวจะจนรอดพ้นจากโควิดลงเลยลงเลยส่งตัวแทนขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะฮะตะวันเกิดนะครับ วันที่ ยี่สิบสองนะเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมนะต้องมาเสียทีข้างบน
แม่หนูขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ที่ ยี่สิบสอง พอไหมครับพอไหม
นักร้องเหนื่อย ตอนนี้นักร้องเหนื่อย ขอสักเพลงมา ขอสักเพลง ขอสักเพลง
สักท่านหนูข้างนอกต้องมีสักท่านหนึ่งสิฮะ
เพลงอะไร
อ่า
ตอนนี้พี่กัดอยู่ร้านคน คนเมืองจ้ะ
สีแดงวันนี้ไม่ใช่แน่ๆ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
นั่นไง
วันเกิดตัวเล็ก วันเกิดตัวเล็ก
จุดสีฟ้าแล้วสักสี
จะไปวัดจะไปปฏิบัติธรรม
ไหนใครอวยพรเลย
กับแก้มหลายคัก
ใช่ ไม่ใช่แหละที่มากินมันไม่ใช่เลย
พี่หนึ่งขอกินด้วย
เข้าวัดดีกว่า
ไม่ได้จะเอากลับบ้าน
นี่คนสวย
ได้ไหม ฮะ ได้ไหมอ่ะ
เข้าวัดดีกว่า
ค่าเค้กโอนตังมาก่อน
โอเคเนาะจ้าเนาะ ขอมวนซืนกับหมู่พวกก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า